สนุกสนานกับการไล่จับแมลงแมลงสาบ ไม่อยู่คนเดียวคนอื่นเขาโดดกันหมดแล้วเนี่ยดูดิสภาพ ล้มหมด <laughs> มีความสุขค่ะมีความสุข คิดว่าดีก็ทำไปนะคะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวมันบินไต่ขึ้นกำแพงแล้วนะ
อีเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วกูเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ว้าย
เอาแล้วไอ้เหี้ยแม่งไต่ขึ้นกำแพง
มึงเป็นสไปเดอร์มี่แล้วเนี่ยอ้าวแมวกูก็จะไต่ขึ้นกำแพงด้วย เป็นสไปเดอร์มี่ใช่ไหมถ้ามึงบินนะกูวิ่ง
ก้าวก้าวลงก้าว
<laughs> แม่ง
ไต่ลง
ท้าลงแม่ง
ลงอย่างมั่นคงไหมหรอ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยก่อนเนี่ยเออ เหนื่อยเหนื่อย
ลิ้น
ลิ้นห้อยเลยอะ ลิ้นห้อยอะ ไอ้เหี้ยหน้าลิ้นห้อยอะ